พร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยที่สนุกหรรษากว่าที่ไหนๆในเกมท้าภาษาไทยรายการที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยแบบเต็มๆแถมยังได้ลุ้นไปกับการตอบคำถามสามข้อเพื่อพิชิตทุนการศึกษากลับบ้านและวันนี้มาต้อนรับครอบครัวที่มีคุณแม่คนสวยนำทัพมาบุกถึงรายการของเราครอบครัวสุจริตจันทร์ครับ
เอ้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับคุณแม่แอมน้องแทมแล้วก็น้าไอซ์ด้วยนะครับต้อนรับครับเข้าสู่วิชาภาษาไทยในเกมท้าภาษาไทย ว้าวแม่ดูสดใสกันมากๆเลยครอบครัวนี้แสดงว่าเตรียมความพร้อมมาอ่านหนังสือมาจัดเต็มแน่นอนใช่ไหมฮะโอ้ใช่ไหมฮะคุณแม่
ใช่ค่ะ อ่านหนังสือมาจัดเต็มเลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้
ทั้งคืนไม่ได้นอนทั้งคืน
อ่านหนังสือ
เอาหนังสือนอนหนุนหัว
อ้าวมาโดแล้วอย่างนี้จะช่วยได้ไหมล่ะครับคุณแม่
ไม่เป็นไรค่ะ ความรู้เก่าเยอะ
เอาความรู้เก่าเยอะไอ้อันนี้แหละมั่นใจแล้วนายไอซ์ล่ะครับ
ความรู้เก่าเยอะ
อ่านเหมือนกันค่ะ
อ่านหนังสือ
อ่านหน้าแรกก็หลับเลยค่ะ
เออเฮ้ยอยู่ดีก็ง่วง
ใช่อยู่ดีๆก็ง่วง
นะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันน้องแทมล่ะครับ อ่านเหมือนกัน
อ่าครับผม
หนังสือเรียน
ใช่ครับแต่ความรู้นะครับคืนครูไปหมดแล้ว
ครับอ๋อ ครับผม นึกว่าหนังสือการ์ตูนแหมไม่ใช่นะแต่รู้แล้วดูทรงแล้วลักษณะครอบครัวนี้ผมว่าพร้อมแหละน่าจะได้อยู่แล้วและที่สำคัญเลยเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้เนี่ยนะครับจะว่ายากมันก็ยากจะว่าง่ายมันก็มันก็ยากอยู่ดีกลัวไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่กลัวเลยนะครับ
มั่นใจมากค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจมากว่าตอบไม่ได้เลยสักข้อ
คุณแม่ ไม่เอาสินะฮะวันนี้ครับข้อแรกของเราครับจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอักษรนำรู้จักกันไหมครับ
รู้จักดีค่ะ
รู้จัก
อักษรนำเป็นไงครับคุณแม่ครับ
อย่าอยู่อย่างอยาก
เฮ้ย
อ่ามันไงความรู้แน่น
แบบที่คุณแม่พูดมาก็ถือว่าถูกแต่มีแบบอื่นอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันดีกว่าในเรื่องของอักษรนำครับ
อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำหน้าเสมอมีอยู่สามแบบคือหอนำอนำและอะกึ่งเสียงมาทำความรู้จักแต่ละแบบพร้อมๆกันครับ แบบหอนำคือมีหอหีบนำหน้าทั้งการเขียนและการออกเสียงเช่นคำว่าหนามก็จะออกเสียงว่าหนามและหลุมก็ออกเสียงว่าหลุม แบบอนำสะกดด้วยออ่างออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำหน้ามีอยู่แค่สี่คำเท่านั้นคืออย่าอยู่อย่างอยากและสุดท้ายแบบอะกึ่งเสียงคือพยางค์แรกออกเสียงอะและพยางค์หลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำหน้าเช่นคำว่าตลกออกเสียงว่าตะลก และสลัดที่ออกเสียงว่าสลัดครับ
และนั่นก็คืออักษรนำนั่นเองครับแต่ว่าอักษรนำนะครับมีหลายประเภทนะฮะมีทั้งหอนำอนำเหมือนที่เมื่อกี้คุณแม่บอกอ่าอย่าอยู่อย่างๆอ่าแล้วก็อะกึ่งเสียงด้วยถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่าครับในข้อแรกของเราเข้าสู่เกมท้าข้อที่หนึ่ง ขอท้ายตอบว่าชื่อเรียกของขนมในข้อใดมีอักษรนำนี่ครับ ระหว่าง กอไก่ อะไรครับ
ขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยา
อ่าหรือขอไข่คือ
ฝอยทอง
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 ฝอยทองอะไรครับ
ฝอยทองกรอบครับ
กรอบ
ฝอยทองกรอบเอาละครับและตอนนี้นี่คือตัวเลือกของเราถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยครับไป ดูสิดูสิ
คำว่าอะไร คำว่ากอไก่เหรอ
เอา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 
อ่ะช่วยเขียน
เขียนไหม
เออ
ช่วยเขียน
เขียนไหม
เอาโอ้โห
ช่วยเขียน
เขียนไหม
ช่วยเขียน
เอาเอาเอาเลือกมาแล้วกอไก่ ทำไมถึงคิดว่าเป็นกอไก่ครับน้องแทมก่อนเลยครับ
ขนมปังสังขยาเนี่ยมันเป็นแบบอักษรนำแบบอะกึ่งเสียงครับผม
อืม ฮะ
คืออะกึ่งเสียงนะมันอยู่ในคำว่าขนม
ขนมมันยังไงครับ
คือคือเวลาสะกดมันต้องมีหอหีบครับผม
อ่ามันออกเสียงแบบมีหอหีบอ่านะครับแต่เวลาเขียนสะกดเนี่ยมันไม่มีหอหีบ
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วมีคำไหนอีกครับ
ใช่ครับ เออแล้วก็ขยาครับผม
ขยา ก็เลยคิดว่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่มีอักษรนำนะแบบอากึ่งเสียงอ่าคุณแม่ล่ะครับ
ใช่ครับ ถูกครับ
คิดว่าขนมปังสังขยาค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบหอนำแบบที่พี่คิวบอกเมื่อกี้เลย
ครับ เพราะอะไรครับ เออ
แล้วก็จริงๆคุณแม่มีความรู้ก็น่าจะถูกต้องอันนี้
ครับ เพราะว่าเรามีความรู้
ใช่เรามีความความรู้แน่นมาก
ผมชอบตรงนี้ครับคุณแม่
ใช่ค่ะ
น้าไอซ์ล่ะครับ
ค่ะที่คิดว่าขนมปังสังขยาเพราะว่ามันมีอะกึ่งเสียงค่ะแล้วก็มีหอนำแล้วก็เลยตัด
อ๋อคิดเหมือนกันเลย
ก็เลยตัดฝอยทองกรอบไปทันที
เอกฉันท์มากๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถูกไหมนะครับเอาละครับจากคำถามของเรานะครับว่า ขนมในข้อใด เป็นอักษรนำ กอไก่นะครับก็คือขนมปังสังขยา หรือขอไข่นะครับฝอยทองกรอบ และตอบมาแล้วครับว่าขนมปังสังขยาเป็นคำตอบที่
ตอบอย่างมั่นใจ พร้อมเหตุผลแน่น ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ
ถูกต้องครับโอ้โห เก่งมากๆเลยแล้วอธิบายมาถูกต้องมากครับน้องแทมครับสุดยอดจริงฮะขนมปังสังขยานะครับเป็นคำที่มีอักษรนำเนี่ยถึงสองคำด้วยกันครับคำแรกคือคำว่าขนมนะครับออกเสียงว่าขนม เหมือนมีหอหีบนำหน้านะครับและคำว่าขยาครับออกเสียงว่าขยานะฮะก็มีหอหีบนำหน้าเช่นเดียวกันซึ่งสองคำนี้ครับเป็นอักษรนำแบบอะกึ่งเสียงนั่นเองครับ ส่วนคำว่าฝอยทองกรอบนะครับคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ไม่มีอักษรนำเลยแหละครับเพราะฉะนั้นข้อแรกตอบถูกต้องไปรับทุนการศึกษาไปเลย สองพัน บาทมาแล้ว โอ้โห สบายๆนะน้องแทมนะ เออไปต่อดีกว่าครับเรื่องกินผ่านไปไปที่หมวดของแฟชั่นกันบ้างดูทรงแล้วบ้านนี้นี่โอ้โหมาเป็นธีมเดียวกันหมดเลยเป็นแฟชั่นกันหมดเลยใครที่เป็นแฟชั่นมากที่สุดครับ คุณแม่เลยนะ
พี่แอมค่ะ
แล้ววันนี้เรามาในธีมแบบยีนยีนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่เป็นแบบสบาย
ยีนเนี่ยถ้าสะกดเนี่ยสะกดยังไงครับ
ๆยอยักษ์สระอีนอหนูสอเสือกรันค่ะ
ครับ โอ้โหถูกต้องเป๊ะเลยสะกดเป็นภาษาไทยแบบนี้อ่าโอเควันนี้ครับเราพูดถึงเรื่องของแฟชั่นแต่แฟชั่นทั้งหลายทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับ เสื้อผ้าที่ออกมาเนี่ยมันก็มีผ้าหลากหลายชนิดเออแต่วันนี้ครับเราจะไปเรียนรู้กันดีกว่าครับว่าผ้าแต่ละชนิดเนี่ยเขาเรียกยังไงและเขาสะกดยังไงอ่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยครับ
มาเรียนรู้เรื่องการสะกดชื่อเรียกชนิดผ้ากันครับ อย่างคำแรกผ้าคอตตอน คือผ้าใยฝ้าย คำนี้ไม่ต้องมีไม้โทที่คำว่าต้อนนะครับ ต่อมาคือผ้าที่มีลอนนูนๆขึ้นมาแบบนี้ เราเรียกว่าผ้าลูกฟูก เวลาสะกดจะใช้ฟอฟันนะครับ ไม่ใช่ฝอฝา ต่อมาผ้าลินิน ผ้าที่ระบายความร้อนได้ดี แห้งง่าย สะกดแบบนี้นะครับ ลอลิง สระอิ นอหนู สระอิ นอหนู และสุดท้าย ผ้ากำมะหยี่ ผ้าที่มีสัมผัสเป็นเอกลักษณ์ สะกดแบบนี้ครับ กอไก่ สระอำ มอม้า สระอะ หอหีบ ยอยักษ์ สระอี และไม้เอกครับ
เป็น <laughs> ไงบ้างครับมีผ้าไหนบ้างที่เราเนี่ยสะกดผิดครับ
ไอ้กำมะหยี่
กำมะหยี่ผิดตรงไหนครับ
ลืมหอหีบ
ลืมหอหีบตายแล้วเป็นกำมะหยี่ อย่างนี้แบบเซ็กซี่เล็กๆนะน้องแทมนะเออแล้วคุณแม่ครับมีคำไหนไหมครับที่เราผิดสะกด
ไม่ค่อยเพราะว่าบอกแล้วว่าเก่ง
เพราะว่าเราเก่ง
ใช่ก็สะกดถูกตลอด
นะครับเราเราไม่มีผิดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะขอโทษครับคุณแม่
ผิดผิดเราก็ลบเอาเราก็ไม่บอกใคร
ครับผิดเราก็ลบเอาไม่มีใครรู้
ใช่ไม่มีใครรู้
ครับผมขอบคุณครับคุณแม่นะครับน้าไอซ์ครับ
อืม
ส่วนมากจะเขียนผิดเป็นคอตตอนนะคะ
คอตตอนเขียนยังไงครับ
แต่เวลาเขียนมันจะเป็นคอตตอนที่ถูกต้องมันจะเป็นคำว่าตอนนะคะไม่ใช่ต้อน
ตอน อ่าแล้วเรา
เราจะเติม
เราไม่ใช้นอนหนูเราใช้เป็นตัว
ไม้โทเติมไม้โท
อ๋อไม่อ๋อใช้นอนหนูแต่เติมไม้โท
ใช่
อ่าเอาแหละเอาแหละนะฮะแต่ต่อไปนี้เราจะไม่ผิดกันแล้วนะ
ได้ค่ะ
รู้แล้วนะ โอเคแต่มีอยู่ผ้าหนึ่งชนิดครับ ที่ผมเนี่ยยังไม่ได้สอนไปเออนั่นก็คือผ้าไนลอน และนี่ก็คือคำถามของเรานั่นเองครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่สอง ข้อใดสะกดถูกต้อง ระหว่าง อ่า กอไก่ของเรานะครับ ไม่มีไม้เอก ขอไข่ครับ มีไม้เอก แอถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยครับ เอ้ย
เฮ้ยกอไก่เนี่ย
มันก็ต้องมีผิดบ้าง
เอ้ย มันก็ต้องมีผิดบ้าง น้าไอซ์ทำถูกแล้วครับ ถามเหตุผลน้าไอซ์ก่อนเลยแล้วกันครับทำไมน้าไอซ์ถึงตอบขอไข่ครับ
ส่วนมากค่ะแบบว่าไนล่อนมันน่าจะมีไม้เอกในความคิดอะค่ะ
เออ
เพราะมันออกเสียงความว่าล่อน
ล่อนอะไร ล่อนต้องมีไม้เอกสิล่อนต้องมีไม้เอกเออถ้าล่อนต้องมีไม้เอก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าอ่านวนมันจะเป็นรอนหรือเปล่าอันนี้
นะฮะ เออแล้วข้างบนมันอาจจะเป็นลอนลอนดอน่อะไรอย่างนี้อ่า
ใช
น้องแทมครับทำไมถึงคิดว่าเป็นกอไก่ครับไม่มีไม้เอกฮะ
เพราะผมคิดว่าไนลอนมันอาจจะเหมือนคอตตอนก็ได้ครับคำว่าตอนนะครับผมเวลาเขียนน่ะมันจะออกเสียงว่าไม้โทแต่เวลาเขียนเราไม่ต้องเติมไม้โทครับ
อ่า
อาจจะเหมือนกันก็ได้ครับผม
โอ้นี่วิชาร้อนโอ้เพิ่งเรียนมาเลย
ใช่
คอตตอนออกเสียงเนี่ยมันต้องมีไม้โทแต่พอเขียนสะกดออกมาแล้ว
มันไม่มี
ไม่มีไม้โท หันไปบอกเจ๊เขาสิ
<laughs>
<laughs> คุณแม่ครับขอเหตุผลนะครับทำไมถึงตอบกอไก่ไม่มีไม่มีไม้เอกครับ
เพราะว่ามันมาจากภาษาอังกฤษ
ฮะ
เวลาเราเขียนมาเป็นภาษาไทยอ่ะเราแค่ออกเสียงว่ามันเป็นไนลอน แต่ว่ามันไม่ต้องเขียน
อ่า ไม่ต้องสะกด
วรรณยุกต์เอกโทตรีใช่ค่ะ
อ่า
มันก็กลายกลายเป็นไนลอน เวลาออกเสียงภาษาอังกฤษก็คือ
อ่า
ไนลอน อ่าแล้วก็
อ่า ในหลอน
ใช่
คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับกับข้อนี้ในคำถามของเรานะครับว่าข้อใดสะกดถูกต้องระหว่าง กอไก่ครับไนรอนไม่มีไม้เอกหรือขอไข่ครับไนรอนที่มีไม้เอกนะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าไนลอนที่ถูกต้องเนี่ยต้องสะกดแบบไหนกันแน่
กอไก่
ถูกต้องครับกอไก่ โอ้ไนลอนกอไก่ครับไม่มีไม้เอกนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเก่งมากๆเลยฮะคุณผู้ชมครับเพิ่มเติมครับไนลอนนะครับถือว่าเป็นคำทับศัพท์นะครับมาจากคำว่าไนลอน N Y L O N นะครับซึ่งตามหลักการเขียนแล้วเนี่ยนะฮะคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่ใส่วรรณยุกต์นะครับยกเว้นคำที่อาจจะสับสนกับคำภาษาไทยนะดังนั้นต้องสะกดแบบนี้ครับก็คือไนลอนแบบไม่มีไม้เอกเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ถูกอีกแล้วสะสมด้วยภาษารวมไปเป็น
เย
สี่พันบาทแล้ว
้
โอ้ย สบายๆเลยเนาะ มาถึงข้อสุดท้ายของเราแล้วแหละครับ จะพาไปบุกห้องครัวครับไปทำความสะอาดกันสักนิดหนึ่งฮะ ต้องบอกเลยครับว่าคำกริยาเกี่ยวกับการทำความสะอาดในครัวมีอะไรบ้างครับ
เช็ดกระจก
เช็ดกระจกอ่า
ถูผ้า
ถู
ถูกมาก
ถูผ้า
เอ้ย
ถูพื้น
ถูพื้น เอางี้เอาให้แคบลงมาหน่อยเป็นคำกริยาที่เกี่ยวกับในครัวก็จริงแต่เป็นเกี่ยวกับการล้างกระทะ อืมมีอะไรบ้างครับ
ตะหลิว
เอา
ล้างตะหลิวไม่ได้หรอล้างกระทะ
ตะหลิว
กระทะสิครับแม่ เพิ่งบอกไปนะครับเนี่ย
ไม่ค่อยได้ทำอ่ะ
เอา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 เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าคำกริยาที่เกี่ยวกับการล้างกระทะเนี่ย มันมีคำว่าอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมได้เลยครับ เขาทำอะไรครับ
เปิดน้ำ
เปิดน้ำ
น้ำ
อืม
ล้าง
โอ้
ลองน้ำ
รองน้ำ คุณผู้ชมครับรองน้ำครับหมายถึงว่ารับของเหลวหรือว่าสิ่งอื่นนะครับที่ไหลตกลงมายกตัวอย่างเช่นเอากระทะเนี่ยไปรองน้ำเพื่อเตรียมที่จะล้างนั่นเองนะฮะเหมือนในโจทย์ของเราเลยนะครับไปดูกันดีกว่าครับคำต่อไปของเราคือคำว่าอะไรครับ
รองเสร็จ
เท
เท
อ้าวลองเมื่อกี้แล้วเททิ้งแล้ว
ขัดขัดขัด
เท
ขัด
ขัด
ถู
ขัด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 
ขัด ถู
ขัด
ขัดถูกต้องครับคุณแม่ครับเก่งจริงครับไม่ธรรมดา คำว่าขัดเนี่ยนะครับใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะฮะถูไปมาเพื่อให้สิ่งนั้นเนี่ยมันสะอาดเช่นใช้ฝอยขัด ไปที่ก้นกระทะเหมือนในโจทย์ของเราอ่านะครับเอาละครับผ่านไปแล้ว สองคำ คำต่อไปของเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคือคำว่าอะไร
ล้าง
ถู
ถู ถู
ถู
ถูล่าง
ใช่หรือเปล่า
เท
เท
ปิดสะบัด
สะบัด
แข
เก็บ
สะบัด
วน
แขวน
คว่ำ
วางคว่ำ
คว่ำโอ้มีหลายคำเลยนะครับคว่ำนะครับคำว่าคว่ำนะฮะก็คือการวางสิ่งของครับโดยการเอาด้านบนมาไว้ด้านล่างนะฮะเหมือนในตัวอย่างของเราก็คือการคว่ำกระทะนั่นเองนะครับอ่ะ ผ่านไปแล้วสามคำ ไม่ยากเลยเพราะอันที่ยากมันต้องอยู่ในคำถามของเราเข้าสู่เกมท้าข้อที่สาม ขอท้ายตอบว่าคำกริยาในภาพภาพนี้คือคำว่าอะไร ไปชมได้เลยครับ
หยิบ
ยิบ
จับ
จับสะบัด
จับสะบัด
สะบัด หยด
หยดติ้งติ้งติ้ง
หยดนั่นมันเป็นน้ำแล้วนะครับเออ มีคำว่าอะไรเมื่อกี้
เสด็จเสด็จเสด็จน้ำ
สะบัด
อ่าสะบัดมาแล้วเสด็จก็มา
สลัด
สลัดก็มาอ่ะ
สละ
สะบัดก็มาอีกโอ้หลายคำมากอาจจะสับสน ผมให้ตัวเลือกแล้วกันนะฮะ ดูดีๆระหว่าง กอไก่ครับ ขอไข่นะครับ
อาจจะเป็นคำว่าฉะล้าง
อืม
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
อ่านี่คือตัวเลือกของผมครับระหว่างกอไก่ชะน้ำอ่าหรือขอไข่ครับเสด็จน้ำนี่ อ่าเมื่อกี้พอเห็นช้อยปุ๊บตัวเลือกมาปั๊บโอ้โหคุยกันให้แซดเลยนะครับเหมือนกำลังลังเลอยู่แอบถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยครับไป
ไปช่วยเข็น
เอ อ
ไป
อ่ะช่วยเขียนด้วยคุณแม่ช่วยเขียนด้วยอ่ะ อ่ะถามเลยแล้วกันครับ น้องแนมครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเสด็จน้ำครับ
เพราะคำว่าสะเด็ดน้ำมันดูใช้ในชีวิตประจำวันเรามากกว่า
อ๋อเพราะว่าคนพูดเยอะใช้ในชีวิตประจำวันช้าน้ำคนไม่ค่อยใช้เลยไม่น่าจะถูก
มันดูได้ใช้ ใช่
หลักการนี้เลยใช่เหรอครับ
น่าจะใช่แล้ว
น่าจะใช่นะครับแล้วคิดว่าคำว่าชะน้ำเนี่ยความหมายมันคือยังไงครับหรือมันคืออะไร
อันนี้ก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันมันอาจจะถูกก็ได้แต่คนไม่ค่อยใช้เราเลยไม่ตอบ
ใช่ครับ
ใช่นะคิดอย่างนั้นนะน้าไอ้ล่ะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเสด็จน้ำครับ
เพราะว่ามันน่าจะคล้ายๆกับการสะเด็ดน้ำมัน
เออเสด็จน้ำมันทำไงครับ
สะเด็ดน้ำมันเอาของทอดอะค่ะไปวางบนตะแกรงแล้วก็สะเด็ดน้ำมันออก
ก็ทำอย่างนี้อ่านะครับ
แต่ว่าชะน้ำอาจจะเป็นประมาณแบบเอาน้ำไปชะล้าง
เออ
สิ่งสกปรกออกหรือเปล่า
อ่าโอ้ดูมีเหตุผลมากครับนะฮะอันนี้ก็คือเปรียบเทียบจากการกระทำเป็นคำกริยาในการกระทำอื่นอ่าอย่างเช่นของทอดพวกนี้เนาะคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันอืมมีเหตุผลครับคุณแม่ล่ะครับ
ตามน้องเมื่อกี้
ตามน้องเลย
<laughs>
นะฮะคิดแบบนั้นเหมือนกัน
ไหนบอกเก่ง
คือคิดว่า คือคิดว่าสะเด็ดน้ำมันก็คือการแบบสะบัด
เออ
ออกไปอะไรเงี้ย
ฮะเอาแล้วถ้าเกิดมันเหมือนกันทำไมไม่ใช้คำว่าสะบัด
อืม ก็มันอาจจะเป็น
พี่ไม่มีในช้อย
ใช่ไม่มีในช้อยถูกต้อง
เอาไม่มีในช้อย ขอบคุณอีกแล้วครับอ่า
ก็เลยคิดว่ามันเหมือนการสะบัดแบบเสด็จออกไปอะไรเงี้ย
เพราะมัน เออเออ
อืมแต่ว่าการชะน้ำอ่ะมันเหมือนแบบการเอาไป
เออนะฮะ
ให้โดนน้ำ
อืมอืม
เหมือนแบบให้โดนน้ำให้เยอะขึ้นไม่ได้แบบเป็นการให้น้ำมัน
ชาน้ำคือการเอาไปโดนน้ำให้เยอะขึ้น
ออกไป ประมาณนั้นเหมือนแบบ
อ่า
เออเทน้ำลงมาแบบชะน้ำอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ เพราะนั้นดูแลดูก็มั่นใจเหมือนกันถึงแม้ว่าจะลังเลว่าเอ้ยกอไก่ชาน้ำมันหมายความว่าอะไรแต่เหมือนเอาที่เรารู้ ว่ามันน่าจะเป็นเสด็จน้ำมากกว่านะครับอ่ะคำตอบชัดเจนแบบนี้เอกฉันท์มากๆเรามาดูดีกว่าว่าถูกหรือไม่นะฮะคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมเฉลยได้เลยครับ
เอาที่เรารู้
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
อืมขอไข่ ขอไข่
เสด็จน้ำถูกต้องนะครับโอ้โห แหม ไปจริงๆครอบครัวนี้เก่งมากๆครับเสด็จน้ำเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับคำว่าเสด็จน้ำครับคือการทำให้น้ำหยุดหยดหรือว่าหยุดไหลนะฮะด้วยการยกวัตถุขึ้นลงแบบเบาๆอย่างนี้เพื่อให้น้ำเนี่ยมันร่วงลงมาครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเสด็จน้ำนะฮะส่วนคำว่าช้านะครับทำให้สิ่งสกปรกนะฮะหรือว่าสิ่งที่ติดอยู่บนผิวหน้าเนี่ยค่อยๆหลุดหรือหมดไปด้วยน้ำมักจะใช้กับคำว่าล้างเป็นชะล้างเช่นชะล้างหน้าดินนั่นเองครับเอาละฮะข้อนี้ตอบถูกอีกแล้วครอบครัวนี้เก่งจริงๆสามข้อเต็ม steam รับไปเลยทุนการศึกษา หกพัน บาท
เย้
โอ้โห ง่ายไหมครับน้องแทม
ข้อสุดท้ายมันก็ยาก
ข้อสุดท้ายมันยากเพราะว่าคำว่าชะล้างมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะนะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากหรอกเพราะว่าภาษาไทยอยู่รอบตัวนั่นเองวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับโอ้โหแต่สนุกสนานมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะกลับมาเจอได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเพราะความสนุกแบบนี้และความรู้ในวิชาภาษาไทยในเกมท้าภาษาไทยนั่นเองครับวันนี้คิวคุณแม่นะไอซ์และน้องแทมครับลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วสวัสดีครับ ย่า
เออ
เป็นไงฮะน้องแทมชอบข้อไหนมากที่สุดครับ
เออชอบข้อแรก
ทำไมครับ
เพราะเรื่องของกินนะ
อ๋อเพราะเรื่องของกินคือเราชอบกินนั่นแหละ
ไม่ใช่
ใช่ไหมชอบกินอะไรมากที่สุด
เออหมูกระทะ
หมูกระทะโอ้นอกจากหมูกระทะชอบกินอะไรอีกครับ
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่โอ้แต่หอยแมงภู่ต้องเอาไอ้นั่นออกเนาะหอยนางรมชอบไหม
ได้
หอยนางรมก็ได้
รู้สึกว่า
มีอะไรที่หอยไม่ได้บ้างครับ
เออไม่ไหว
ไม่ <laughs> ตายแล้ว